สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คนไทยโคตรเบื่อเลย ประยุทธ์ทำเพื่อชาติบ้างได้ไหม หยุดทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องได้ไหม ผู้นำชาติที่ดี ต้องกล้าใช้อำนาจรัฐ แก้ต้นเหตุปัญหาให้เสร็จโดยไว มิใช่แก้แต่ปัญหาทั่วไป โดยไม่ได้แก้ต้นเหตุปัญหาชาติกับประชาชน ผู้นำชาติที่ดี ต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง ในการใช้อำนาจให้คุ้มค่ามากที่สุด ที่สำคัญต้องใช้อำนาจทำเพื่อชาติเป็นหลัก ต้องมิใช่ใช้อำนาจรัฐอย่างอธรรม เพื่อแสวงหากอบโกยผลประโยชน์ให้ตนเองกับพวกพ้อง ที่ลุ่มหลงมัวเมาแต่อำนาจ เงินทอง ทรัพย์สิน ยิ่งหากได้อำนาจ เงินทอง ทรัพย์สินมาอย่างอธรรม ผู้นำชาติเลว ย่อมถูกก่นด่าประณามจากประชาชน ว่าเป็นทรราช ทั้งยามมีชีวิตกระทั่งตายจากโลกนี้ ที่ผ่านมา ผู้นำชาติโดยส่วนใหญ่ ทั้งมาจากการเลือกตั้งและรัฐประหาร ซึ่งโชคดีมีโอกาสได้ใช้อำนาจรัฐ แต่กลับมิได้ทำความดีให้กับชาติและประชาชน เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ เพราะส่วนใหญ่ดันกระทำแต่เรื่องชั่วช้าเป็นหลัก โดยผู้นำชาติเลว ดันเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นถูกเป็นผิด กับเห็นผิดเป็นถูก เพราะมีจิตใจอันโลภหลงไม่รู้จักพอ ในอำนาจเงินทองและทรัพย์สิน ห้วงที่นักการเมืองได้สวมหัวโขนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับครม.อ๋อ รวมทั้งข้าราชการ พ่อค้านักธุรกิจ กลุ่มหนึ่งที่เห็นแก่ตัว ได้สุมหัวกันโกงชาติ ซึ่งเป็นการทำลายชาติกับประชาชนโดยตรง วันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ผมมีเวลาคิดคำนึงถึงเรื่องราวของชาติ ทั้งอดีตและปัจจุบันในหลายแง่มุม ซึ่งได้ส่งผลทั้งด้านดีและด้านเลว ให้ชาติกับประชาชนในอนาคตไม่มากก็น้อย คิดถึงเรื่องราวของวงจรอุบาททางการเมือง ที่ผู้นำชาติซึ่งเป็นเผด็จการรัฐบาลเลือกตั้ง กับผู้นำชาติซึ่งเป็นเผด็จการรัฐบาลรัฐประหาร เพราะนักการเมืองเลว ทั้งสองรูปแบบทำให้การเมืองไทยเป็นเผด็จการรัฐสภา เป็นประชาธิปไตยเลือกตั้งกำมะลอตอแหล สืบเนื่องยาวนานเกือบ เก้าสิบ ปีแล้ว ดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา ชาติไทยนั้นมิใช่ประชาธิปไตยของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะมีเพียงคำขวัญโฆษณาชวนเชื่อของนักการเมืองเลว ที่ส่วนใหญ่มีพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้า และชอบพูดจาโกหกหน้าด้านๆ หวังหลอกประชาชนที่ไม่รู้ทันเล่ห์ร้าย ให้หลงเชื่อว่า ประชาธิปไตยเลือกตั้งไทยเป็นของประชาชน โดยประชาชน เพื่อประชาชน ทั้งที่ความเป็นจริง บรรดานักการเมืองเลวส่วนใหญ่ กลับกระทำตรงกันข้ามมาโดยตลอด นั่นคือ ประชาธิปไตยเลือกตั้งสกปรกของไทยนั้น เป็นของพวกกูนักการเมือง โดยพวกกูนักการเมือง เพื่อพวกกูนักการเมืองอีกด้วย ส่วนเรื่องที่นักการเมืองเลวทั้งสองรูปแบบ จะทุ่มเททำงานให้กับชาติและประชาชนอย่างซื่อสัตย์สุจริตนั้น เจ้าอย่าหวัง เพราะนักการเมืองเลวพวกนี้จะแย่งอำนาจรัฐกันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนชาติไร้สันติสุข เพื่อจะโกงชาติบ้านเมือง ชาติกับประชาชนยังคงโชคร้ายที่ได้ผู้นำชาติจากการเลือกตั้งสกปรก กับรัฐประหารที่ไม่ปฏิรูปชาติ ที่บั่นทอนความมั่นคงอย่างร้ายแรง ของชาติ ศาสนา และสถาบันมาโดยตลอด ยุครัฐบาลรัฐประหารของนายกบิ๊กตู่ ที่ลั่นวาจา จะปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้ง ทว่าบิ๊กตู่กลับมิได้ทำตามคำพูดแม้แต่น้อย เพราะมัวแต่จะสืบทอดอำนาจ ถึงกับออกกฎกติกาและกฎหมายใหม่ เพื่อจะเอาชนะพรรคคู่แข่งในสนามเลือกตั้ง จนบิ๊กตู่ได้เป็นนายกเลือกตั้ง จากสวสองร้อยห้าสิบเสียง ที่ยกมือให้บิ๊กตู่นั่นเอง เมื่อไม่มีการปฏิรูปการเมืองในชาติไทย การเลือกตั้งก็ยังสกปรกโสมม แถมพรรคหนุนบิ๊กตู่ยังไปดึงนักการเมืองที่ด้อยคุณภาพไร้คุณธรรม ให้เข้ามาเป็นพรรคหนุนบิ๊กตู่ จนการเมืองไทยถอยหลังลงคลองอีกครั้ง นายกบิ๊กตู่ที่รัฐประหารแล้วไม่ทำตามคำพูด เพราะไม่ได้ปราบพวกโกงชาติจริงจัง ไม่ได้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมจริงจัง ไม่ได้ปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้ง จนทุกวันนี้ได้เป็นนายกเลือกตั้งตู่ไปแล้ว แต่บิ๊กตู่ก็ยังคงเป็นนายกที่ทำผิดคำพูดเหมือนเดิม แต่งานนี้นายกบิ๊กตู่ที่มีอำนาจรัฐในมือ ต้องรับผิดชอบเป็นคนแรก ทำไมบิ๊กตู่จึงไม่ทำความดี ทำให้ชาติสงบและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เพื่อประชาชนจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้รับคำชื่นชม มิใช่เอาตัวรอดกับทำชั่ว จนถูกผู้คนประณามหยามเหยียดอยู่ในวันนี้ บิ๊กตู่ลองเป็นนายกชายชาติทหาร ที่กล้าหาญและพูดจริงทำจริงเสียทีจะได้ไหม เพราะบิ๊กตู่หน้าเดิม พูดและทำแบบเดิมๆ คนไทยโคตรเบื่อเลยนะจะบอกให้ ปีใหม่ไทย บิ๊กตู่ทำเพื่อชาติกับประชาชนบ้างได้ไหม หยุดทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องได้ไหม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ